สวัสดีครับชาวนาวันหยุดนะครับมาอยู่ที่หนองปิ้งไก่ตำบลนาบัวคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ พบกับพี่ทศภาคกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการแพ็คข้าวทำไมต้องแพ็คข้าวสุญญากาศด้วยครับพี่ทศภาคครับ
เพราะว่าต้องการให้มันเก็บได้เมินนะครับไม่ให้มันเสียง่ายนะ แล้วก็ถุงนี่ก็หนาสามารถอยู่ได้เป็นปีถ้ามันบ่รั่วนะครับ อันนี้หมอดมืดกับบ่มีนะครับแล้วก็เพื่อความสวยงาม วิธีแพ็คก็ คือเครื่องมันสามารถแพ็คได้6ก้อนนะ6 กิโลนะครับ มันจะเรียงอย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็คือต้องมีบล็อกด้วย
ครับถ้ามีบล็อก ถ้ามันมีบล็อกเข้ามันเป็นลูก ก็ขึ้นลูก พอเรียงได้อย่างนี้แล้วก็ปิดฝา กดนิดนึงเพราะเครื่องตั้งออโต้ไว้หมดแล้วครับ พอปิดแล้วปุ๊บมันจะทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติ ถ้ามันเสร็จแล้วมันก็จะตัดเปิดเอง แล้วจนเลขเนี่ย 00นี่คือ เรียบร้อยแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ
เปิดออโต้ครับนี่
เปิดออโต้
ไหนขอดูที่สุญญากาศนะครับ
นี่คือเรียบร้อยแล้วออกจากบล็อกมามันจะแข็งเหมือนอย่างนี้เลยขึ้นรูปอย่างดี บ่มีรั่วครับ
ถัดจากนั้นทำยังไงต่อครับพี่
จากนั้นเราก็มา ใส่ฉลากครับใส่ฉลากตรงนี้ ตัวนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มาใส่ฉลาก ใส่ฉลากเพื่อความสวยงามเนาะ ใส่ฉลากนี้นะครับ ใช้แม็ก นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับนี่คือพร้อมขาย
ครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณพี่ทศภาคมากเลยครับ
ครับผมครับผม